สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบ้านนาพาตะลอน Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนเห็นไหม ไฟอะไรเอ่ย นี่คือไฟล่อแมงนะครับ สิบสองโวลต์ ผมได้สั่งมาครับ ทางออนไลน์ครับ ในราคาร้อยกว่าบาทนี่เองครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองเปิดดูนะครับ มาทดลองใช้งานดูว่าใช้ได้ผลไหม ซึ่งดูจากความสว่างแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มองด้วยตาเปล่าเนี่ย มองนานๆแสบตาเลยนะครับ น่าจะให้คลื่นแสง ยู วี มากพอสมควรนะครับ นี่ครับ มา มาดูกันต่อเลยครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่หลอดครับ เดินสายลงมาครับ นี่ครับ ต่อกับแบตเตอรี่ครับ สิบสองโวลต์ ไม่รู้ว่าแบตขนาดนี้ จะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ลองเปิดได้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ นี่ แมงเริ่มมาแล้วครับเนี่ย แมงซอนครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม แมงซอน นี่ครับ แมงจีนูน จิ้งหรีดครับ นี่ แมงที่กินได้ก็มา เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ มีแมงตักเต่าด้วยครับ ก็ใช้ได้ผลนะครับ เดี๋ยวอีก หนึ่งชั่วโมงเรามาลุ้นด้วยกันอีกนะครับ ครับ อีกหนึ่งชั่วโมงเรามาชมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มาดูด้วยกันครับ โอ้ แมงก็เข้ามานะครับ นี่ครับ พี่น้อง แมงซอนทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับ แมงซอน ครับ แสงสีม่วงครับ เราลองมาดูความสว่างครับ นี่ครับ อันนี้เปิดแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จมาน้อยครับ ไม่ได้เตรียมการเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ